สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านบอมเลสซิ่งบ็อกนะครับวันนี้ส่งงานติดตั้งนะครับ Dino Box Raptor 2 จูนผ่านมือถือนะครับใน All New นะครับน้องมาเนตติดควันนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สั่งซื้อกดในตะกร้าได้เลยครับ มีของแถมให้ครับ โอเคครับน้อง พอเราเข้าแอปนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือรูปบลูทูธต้องให้มันเป็นสีเขียวนะครับบลูทูธขึ้นเขียวแสดงว่ามันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้ามันไม่เขียวให้กดเข้าไป ถ้ามันเป็นรูปสีแดงนะให้เรากดเข้าไป แล้วเรามาหาคำว่า2-1แล้วเรากดเชื่อมต่อมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแบบนี้ พอเชื่อมต่อเสร็จมันจะขึ้นสีแดง อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเขียว ตอนนี้มือถือเชื่อมแล้วนะครับ วิธีการปรับจูนเข้ามาในนี้ครับ โหมดที่เป็นคันเร่งไวจะมีให้2ฟังก์ชันนะครับ อันที่2กับอันที่3นะครับ อันที่2คือโหมด AI คันเร่งไวแบบออโต้นะครับ โหมดคันเร่งไวแบบออโต้จะมีให้3 step step 1 step 2 step 3อันนี้คือคันเร่งไว อันนี้คือโหมดการลื่น คันเร่งหน่วง ประหยัดคันเร่งหน่วงนะครับ เข้าไปอันแรก3โหมดนี้ไฟกล่องจะขึ้นตัว A นะครับ มันมองไม่เห็นแล้วมันอยู่ข้างล่างนะ อ่ะลองดูไว้ก่อน อ่ะ A นะครับ เห็นไหม A คือโหมดคันเร่งไวแบบ AI นะครับ step 1 step 2อ่ะลองดูคันเร่งครับ ไวขึ้นหน่อยไหม
ไวพี่ติดเท้าเลย
step 2ครับ step 3ครับ
แตะมาเลยครับ
เห็นไหมมาเลย
ใช่ครับ
คราวนี้เวลาจอดอะ step 3ก็แตะได้ แต่เวลาขับจริงบางทีแม่งไวเกินนะแต่ถ้าเราโหลดของหนัก
ใช่ครับ
อันนี้มันเลยนะครับ วิ่งเบาเลยนะครับ
ครับ
ลองเลือกดูนะครับ อันนี้ขับรถเปล่าก็ step แรกก่อนนะครับ
ครับ
อีกโหมดหนึ่งโหมดที่3ครับ กดไปเลย โหมดนี้คือโหมดตั้งเองครับ โหมด fast ปรับได้1,000ระดับละเอียดนะครับ อันนี้คือระดับไวที่สุด
ครับ
นี่เป็นไง
ครับ
นี่รถเดิม
ก็มี remap ครับแต่ก็หน่วง
เนี่ยรถเดิม เนี่ยรถเดิมดูรถเดิมก่อน
ใช่ครับอันเนี้ยหน่วงครับ
เห็นไหม remap ยังไงคันเร่งก็ไม่ได้ต้นเท่าคันเร่งไฟฟ้า
ใช่ครับ
เนี่ย
ไวขึ้น
นี่เห็นไหม อันนี้อารมณ์จอดนะ
ครับ
ลองแตะคันเร่งค้างไว้นิดนึง ค้างไว้ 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 เป็นไง
ครับ
มาตามมือเลยเห็นไหม ไปหาตัวเลขเอาครับว่าสไตล์น้องอยากตั้งประมาณเท่าไหร่
ครับ
แนะนำก็ไล่จากกลางๆไป400-500ค่อยๆไล่ไปนะครับ
ครับ
โหมดคันเร่งไวมี2โหมดเท่านั้น ถ้าขับสบายๆก็โหมด AI 3 step นี้นะครับ
ครับ
3 step นี้ไฟเป็นตัว A โหมด fast ไฟจะเป็นตัว F
ครับ
นะ ไฟที่กล่องขึ้นอะไรแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่โหมดนั้นนะ โอเค โหมดต่อไป remap อันนี้เอาไว้เบาไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะครับไม่ต้องไปใช้นะครับ
ครับ
ยกเว้นแต่แบบถ้าสมมุติต้นกระเด้า ช่วงนี้คือต้นกลางปลาย
ครับ
เราอยากได้ต้น drop ลงเราก็ slope ลงมา จูน slope ลงมา อันนี้ทำได้นะครับ
ครับ
สมมติอ่ะลองดูนิดนึงอ่ะ
เหมือน equalizer mixer
ใช่ครับ เรากดส่ง ลองดูคันเร่งครับส่งละ หายไหม
ใช่พี่
นี่เห็นไหม
หาย
จูนต้น drop ลงมาอารมณ์แบบพวกที่จูนมา กระเด้าอะไรแบบเนี้ยตัวนี้เอาไปแก้ได้นะครับเวลาเราจะยกเลิกกดเริ่มต้นใหม่
อ๋อ reset
มันจะ reset ใหม่นะครับโอเคโหมดต่อไปครับเดินหอบ ฮึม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 วิธีการปรับจูนง่ายๆเลยกดครับ
ครับ
บวกไป1ทีก่อนช่องแรก เสียงที่1ตรงนี้มี24เสียงนะครับ
ครับ
มาบวกช่อง3ครับเพิ่มความดังไปเรื่อยๆ มาแล้ว
ครับ
ย้อนกลับมาช่อง2 ช่อง2คือการปรับ
ครับ ความเร็ว
ความเร็วเสียงนะครับสมมุติน้องลดลงมา เสียงมันจะหน่วงๆ
ครับ
แต่ถ้าเราเพิ่มไป
จะไวขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับ DIY เล่นเอาอยากได้ช้าเร็วนะครับสามารถตั้งเองนะครับนะ เวลาเอาไว้5วิไม่ต้องเยอะ บวกให้เป็นเลข5เวลาคือเวลาที่เรายกขาออกจากคันเร่งภายใน5วิมันจะหอบให้อัตโนมัติเลยนะครับ
ครับ
แค่นี้เองคราวนี้เวลาจะเล่นช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้พอนะครับนะเวลาจะปิดกดครับ ให้ออฟแค่นี้
ครับ
ไม่ต้องไปปรับปิดตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้คือโหมดเดินหอบนะครับโหมดต่อไปครับปิดควันดำโหมดนี้เราต้องมาเซตเปอร์เซ็นต์กันก่อนว่ารถเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์วิธีการเซตครั้งแรกกด
ครับ
on ครับ รูดไม้สุดเลยครับคราวนี้เหยียบคันเร่งให้สุดครับเหยียบมิดเลยเหยียบมิดน้องเหยียบไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะเซตรอบก่อน เราจะเอาขั้นต่ำประมาณ 4,000 รอบก่อน ค้างไว้ค้างไว้ไม่ต้องปล่อย โอเค พี่เอา 40% ก่อน
ครับ
น้องลองดูควันมิดเลย อยู่ไหม ถ้าไม่มั่นใจลดลงมา
ครับ
พี่อยู่40ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ารู้สึกแม่งพี่ผมไม่มั่นใจว่ะขอแบบชัวร์ๆเอาลงมาสัก38
ครับ
38เขาเนี้ยอาจจะเบิ้ลตัดเบาๆ แต่ไม่ออก 100% นะครับจบเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ปิดไป เวลาเจอด่านคนนี้ครับ ทำยังไงเอารีโมทขึ้นมาครับ น้องยึดปุ่มขวามือ ปุ่มฝั่งเดียวกับสายอะนะปุ่มนี้เวลาเจอด่านนะครับ
นี่ครับ ครับ ครับ
กด2ทีปึ๊กปึ๊กให้ไฟขึ้นเลข
ครับ
5จำไว้เลยกดยังไงก็ได้จะทีจะ2ทีก็ได้ให้ไฟขึ้นเลข
ครับ
5ขึ้นเลข5คือโหมดปิดควันทำงานแล้ว
ครับ
ถ้าไม่ขึ้นนี่ชิบหายนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะตัวใครตัวมันนะ
ครับผม
พอออกจากด่านกดปุ่มขวามืออีกทีนึง
ครับ
มันจะกลับมาเป็นโหมดที่เราขับขี่
อ๋อครับผม
แค่นี้เอง
ครับ
กดยังไงก็ได้ให้ขึ้นเลข5นะครับเนี่ย5จุดกระพริบกระพริบเนี่ยโหมดปิดควันทำงานแล้ว
ครับ ครับ
โอเค อ่ะประมาณนี้
ครับผม
โหมดปิดควันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะโอเคครับโหมดสุดท้ายครับล็อกรอบ
ได้ครับ
โหมดล็อกรอบนี้หมายถึงว่าเอาไว้ล็อกตอนที่เช้าเช้าสตาร์ท warm เครื่อง
ครับ
เปิดเข้ามาครับสมมติพี่จะล็อก1,000 รอบ ให้เครื่องมันเร่งเองโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งอ่ะ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เวลาจะยกเลิก
โอ้ครับ
เห็นไหมอารมณ์แบบ feel สตาร์ทเช้าๆ warm เครื่องให้ไดชาร์จทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
เล่นทุกโหมดเสร็จแล้วเราต้องกลับมา standby ในโหมดที่เราจะขับไม่โหมดนี้ก็โหมดนี้ถ้าโหมดนี้ก็เลือกเอาฟังก์ชันหนึ่ง
ครับ
ลองเอาสปอร์ตมาเนี่ยเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เลย
โอ้ครับ
ถ้าสมมุติจะเปิดปิดควันผ่านแอปสมมุติเขาขับรถอยู่เจอด่านก็แค่เข้าแอปให้บลูทูธขึ้นเขียว
ครับผมแล้วก็
เข้าโหมดปิดควันแล้วกดให้ตรงนี้เขียว เนี่ยแค่นี้เองอันนี้ก็ปิดควันแล้วนะครับถ้าฉุกเฉินก็กดที่กล่อง
ครับ ครับ
นะครับโอเคพอออกจากด่านเราต้องปิดด้วย
ครับ
แล้วก็กดกลับมา standby ในโหมดที่เราจะขับขี่จะโหมดไหนก็ได้แล้วแต่3โหมดนี้นะครับโอเคประมาณนี้ส่งงานครับ All New ครับผม